น้ำเพียงคอพี่น้อง งอมันเฮียดิ
งอมันเท่ดี
มันเฮียมันเฮีย
น้องสี
เก็บเอาผักขาดบัแต่ว่าผักเก็บเมื่อกินจนเบิด นี่ยังเก็บให้เรียบ เสน้ำไปก่อนพี่น้องเอ้ย ชวนเก่งหอย สบายดีตอนแรงๆอีเด้อพี่น้องมาสู่ทุกคนเลยเด้อ มื้อนี้กาแม่สิได้กับสิพาพี่พาน้องไปหากินพี่น้องเอ้ย จักบาทสิได้หยังเนาะเดี๋ยวสิไปงมหอยเบิ่งหั่นน่ะ บ่มันสิได้บ่ ไปกับไปผู้บ่ได้ไปผู้เดียวไปกับบ่าวสิ บ่าวคำพองกับบ่าวคำไพ่เพิ่นพี่น้องอุ้ย ส่วนบ่าวสีวิไลเพิ่นจะเอาเว้าไฟพี่น้องเอ้ย แม่สิได้ก็ได้ปั๊มนมใบให้เด้อพี่น้องเพิ่นก็ดีได้เป็นบัตรนะพี่น้องเอ้ย แม่สิได้ก็เลยสิไปหากินนะนะ คือว่าอะไรพี่น้องบ่ไปหากินก็จักสิกินหยังหาให้ลูกให้เต้านะพี่น้องเอ้ย ส่วนพอสิไลเพิ่นกะค่าเบี้ยจักน้อยพี่น้อง จักเจียจังไรเนาะปันกันอยู่ปันกันไป ก็สิมาเบิดกะบ่มีผู้ เฮ็ดเบียกเฮ็ดงานเนาะพี่น้องจักเฮ็ดจังไรเนาะแม่สิไลกะคนน้อยนั่นน่ะ คนสองคนผัวเมียจักเฮ็ดจังไร แม่สิไลกะขอขอบคุณหลายๆเนาะที่ติดตามรับชมแม่สิไลบ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวอยู่ฝั่งไทยว่าอยู่ต่างประเทศ แม่สิไลกะขอขอบคุณหลายๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่สิไลเด้อพี่น้องปะพี่น้อง สิไลบ่หอยนะปะบอกคำไพ่คำพองเพิ่น
สบายดีป้าลุง
สิไปหาหยังมื้อนี้ หาหอยเพิ่นว่าปะ หาหอยน้ำกัน อือหอยพี่น้อง อือ ปลาตัวหอยหลายพี่น้องเอ้ย ปลาตัว บารกรรมพี่น้อง
ก็
โอ้ยก็ได้มาหากับลูกพี่น้องเอ้ย หางมหอย ก็ได้กิน มากับบ้าวคำไพ่คำพ้องเพิ่น เฮ็ดจังไรเนาะบ่หาก็ไม่ได้กินยามมื้อแลง โอ้ยแน่นี่แหละเพื่อสิได้กุ้มลูกกุ้มเต้าพี่น้องเอ้ย แม่สิได้กับบ่เฮ็ดซ้ำนี่ก็บ่กุ้มลูกกุ้มเต้า ส่วนหมาก็ได้กันอยู่ห้องห้องอยู่หัวไล่กันเฮ็ดหยังหมาเอ่ย ว้าย
เอามา
มามางมใช้กันงมใช้กัน
ได้สิ
ได้สื่อ มาได้สื่อว้าตัวหอย
ดูดูไหมนี่ก็ได้
อยู่ไหมก็ได้
อืม
งมเอางมเอางมเอา นี่แหละหอย หน่วยบักใหญ่มัน ยังหมา จนนี่จนนี่จนนี่เบิ่งกูตีมึงไหน มาหาเฮาควายเขาเนาะมึงจะเฮาเฮ็ดหยัง มึงจะมาดูเท รู้มางมหอยน้ำกูพี่เป็นหยัง บอกพื้นหมาพี่น้อง หมาก็จะมีมันเห่าเป็นหนนะ โอ้ย
หนุ่มหนุ่ม
พี่น้อง
เงิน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 
มันลุกมาพี่ได้หอย ลงมาน้ำพี่
เอาไป
มาพี่พี่
ได้สี
เอาเฉย
อืมมึง้
โอ ย
ใช่ไหม
หมานี่เด้ หอยน้องก็มีได้ ว้าย เออเออยังไปเอา
เอามัน
เออเออ
เอาอยู่น้องนี่ก็ไม่ได้
งมก่อนงมก่อน อยู่พี่ก็มี
ตัวมันก็บอกลอย
งมบอกลอยๆ
อืม
โอ้ได้ก็เอาที่เลย
เอาตอนที่ก็ ไอ้ตีนก็ป่านะ
เต็มกระตา
อืม
บ้าถูกพี่น้อง บ้าคุณพ่อคุณมาเอาเต็มกระตา อือหือ ถือใจเมรุด เอาเต็มกระตา
เอาอยู่บนมันดี ดูปากก็
อยู่ป้าก็มี
อืม
หอยอยู่ป้าเขา หอยหอยหอย หอย เอาพ่อเอาพ่อยกให้ น้ำเพียงพอพี่น้อง งอมันเฮียดิ
มันเท่ดี
มันเฮียมันเฮีย
คือ งอมันเท่ดี อืออือ อืออือ
แม่สิได้ขึ้นมาแล้วแต่งมหอยพี่น้องเอ้ย แม่สิได้ก็สิให้มาเบิ่งมาหอย มาหลายๆซำใดเนาะไปไปเบิ่งหอยแม่สิได้ งมข้าวเดียวพี่น้อง หลายๆโอ้โห พี่น้อง ได้หลายเนาะ
นี่ มันโกงอีก
หอยโกงอีก อ้าวหอยเน่าข่อยกาย <laughs> ป้าแม่สิได้กะ สิย่างเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ย ไป ย่างเมื่อมาพบกันที่เฮือนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ มาคำไพ่กับพากันย่างมา
รถเหม็นเหม็นนะ
น้อง แต่พอมาฮอดนี่กะเห็นผักอีหินพี่น้องเอ้ย ขอเก็บเอาก่อน กินกับตำมังหุ่งแซ่บเด้ หั่นดอกมันก็มีเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ ดอกมัน ดอกมันก็กินแซ่บป้าโต เก็บเอาก่อนพี่น้องเอ้ย ดอกมันก็แซ่บได้กินนี่เด้
นั้นนั้น
บอกกำพงเพิ่นกระเด็นนั่นนั่นนั่น กินผักกินหญ้ามีวิตามิน แซ่บอร่อยดีดี ดอกมันก็เอา งามงาม
<laughs>
แต่พอเบื้องนี่แห้งงามงามพี่น้องเอ้ย ผักกินกับตำมะฮุ่งก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ แกงหน่อไม้ก็แซ่บ ตำมะฮุ่งก็แซ่บ แซ่บไปเบิดแต่ว่าผัก ผักหญ้า ส่วนบ่าวคำไพ่เพิ่นก็เก็บซอย งามมาดี กินกับตำมะฮุ่งแซ่บ
อันนี้ก็เอาบนอันนี้
เอาดอกมันก็แซ่บ
ดอก ดอกอัน ดอกอัน
เออคืออยู่ป่าพื้น ดอกมันในแห้งแซ่บนี่ งามตก งามมาดี ดอกมันก็กินแห้งแซ่บแห้งนัว เอิ้นคือกันบ่พี่น้องเอ้ยพระอีฮีนได้นี่ได บ้านของแม่สิได้เอิ้นพระอีฮีน
เรือหอยอ่ะ
พอแล้วพี่น้อง ได้หลายแล้ว งามอยู่ แต่ว่าอยู่ใช้กระบุอึดเนาะพี่น้อง บางคนกระโบจักกินนะพี่น้อง
ข่อยนี่พักกิน
คือผักคาดคอยนี่หูจักกิน
ผักขาด
ออมจะเอียนกระเสบ กินกับหยังกระเสบแกงใส่กบกระเสบ
กินกับผีขี้หมู
ว่าแต่ว่าผักแสบไปเวิดพี่น้องเอ้ยนี่มึงแน่ แต่บางคนว่าโอ้บ่เป็นกินบ่จัก เป็นพี่น้องเอ้ยนี่ กินกับก้อยกับลาบเป็นเมดนี่ผักคาดนี่ ส่วนมากเขาว่าอย่าใบเกลือหมู คนก็กินได้พี่น้องนี่ เก็บเอาผักคาดมาแต่ว่าผัก เก็บมากินจนเบิด นี่ยังเก็บให้เรียบ ออมกบออมเขียด แซ่บอร่อย นี่กินเด้อพี่น้องบางคนบ่จักกินบัดนี้ หยิบกินบัดนี้แม่สิได้พากินแล้ว บ่เบื่อหรอกพี่น้องเอ้ย มันเป็นผักอ้าวมาแต่ว่าบ่เบื่อหญ้าหอหอกับเป็นยาคือกัน บาดผ้าถือกเอาใส่ก็ได้ ดีกับเพาะพี่น้องนี่ หญ้าหอหอ คือว่าหญ้ามินน่ะพี่น้องนี่ ลองต้มกินหากมันอยู่คำออกไหม โอ้ยมีแต่เป็นยาเบิดพี่น้องเอ้ย ก็เก็บเอาผักก่อน ผักขาดจะมีวิตามิน กินกับมันอร่อยดีดีอย่าง กินกับกล้วยป่ากล้วยปู เสพไปเบิด ทุกอย่าง ผักขาดกับพ่อเลยพี่น้องเอ้ย ใส่กระตาก่อนมานี่
หลายเด้อ โอเคเด้อ
กับพ่อ โอเคตกลงเต็มกระตาเมื่อ ขาไทยกับพ่อเลยพี่น้องเอ้ย ข่อยกับเมื่อก่อน หากย่านเมาไผ่เพิ่นหายเนาะแต่ว่าปั๊มนมใบแด ปั๊มนมหักจะเฮ็ดจังไหนเนาะอยู่น้ำเมาสิได้จักเป็นจังไหน แม่สิได้กาเดินทางเมื่อก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อพบกันเถื่อนเนาะบัดนี้เนาะ พอแต่ว่าสิเมื่อ แต่พอข่อยย่างมาฮอดนี่พี่น้องเอ้ย เล็กน้อยกระเด็นน้ำแช่แช่แข้งเพื่อมึงนี่ ป้าดตัวเขาก็เฮ็ดคือผู้ใหญ่เนาะโอ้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  อ้าตัวเพื่อไร
ทำนี่
เออจริงให้เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะเอาไม้กระปาปางมาเอ็ด มึงแน่นั่นเอ๊ะ เป็นเฮ็ดเนาะ บ้านน้อยเจ้าก็มาเด่นพี่เนาะ จะมาเด่นบ้านใหญ่เนาะเจ้านะ มาตู้เพิ่น ไปบัดนี้เฮาย่างเมื่อละใกล้สิฮอดบ้านนะพี่น้องเอ้ย
ดูดูน้ำเขาดูดูมามาหอม
อย่าอยู่มาหอม เอออยู่นี่แล้วชะเลอ เพิ่นก็เล่นน้ำมึงในหัวปลอก จังน้อยเมื่อแล้วล่ะเด้อ เออ น่าสบายดีปะดุงนะ
สบายดีป้าลุง
เพิ่นอยู่เอาน้องมานี่อยู่กระล่างมันชี้มืดแน่จังน้อยพี่น้องเอ้ย มันก็ตะเว้นมันอยากคำแน่แล้ว หอดเฮือนนะพี่น้องเอ้ย พอกับไปหา เสน้ำไปก่อนพี่น้องเอ้ย ให้มันคายขี้ออกก่อน เพราะว่าคันมันบ่คายขี้มันสิแย่ขี้ดินมาก่อน ได้เพิ่นก็สิแกงต้มหอยพี่น้องเอ้ยต้มหอยจ้ำแจ่มักนาว ชวนบ่าวคำพ้องชนอยู่แต่พุ่น เปลี่ยนกันพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแม่สิได้ไปหากินมาแล้วก็ เมื่อยแล้วก็เพิ่นให้พักผ่อนนะ เพิ่นก็เลยสิต้มหอยเปลี่ยนเพิ่นก็มาแต่เวียกคือกันนั่นแหละหักเปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันนะเนาะพี่น้องเนาะเฮาคนเฮา ผัวเมียต้องหักแพงกันเนาะ เฮาสิล้างจักสองสามน้ำเด้อหอยนี่เด้อ เพราะว่าเฮางมมามันต้องคายขี้นะ ต้องล้างให้มันสะอาดจากสิไปต้ม ต้มจิ้มจ้ำแจ่ว ของมักแม่สิได้กินได้แล้ว แต่เก่าน่ะกินบ่ได้เพราะว่าผ่านในสองสามเดือนไปได้กินได้แล้วนะ บ่ได้แต่งัวพี่น้องเอ้ย เฮาก็ลองกินเบิ่งเทื่อละน้อยเทื่อละน้อย แต่พอหลายหลายหอยพี่น้องเอ้ย ต้มหอยแซ่บๆมานี่ บ่ได้กินหอยแต่หึงนะ บ่าวคำไผ่กะ เพิ่นจนน้องเพิ่นแต่ถึงพี่น้องเอ้ยอื้ออื้ออื้ออยู่ เพราะว่าอยู่ข้างล่างในยุงมันหลายนะก็เลยเอาขึ้นทางเฮือนพุ่น โอ้โห สุดยอดเลย คือสิลงหนักเนาะ จะสิใช้ได้เด้อโอ้ โดดกลัวจะความแล้ว โอ้ คือสิแซ่บอยู่ดอกเนาะพี่น้อง โอ้ยังคือกับเพิ่นล้างไปเรียบร้อย โอ้มันนี่เลยหัวหน้าเพิ่น เฮ็ดครัวน้ำเด้อมันนี้ เพิ่นบ้างเรียกแล้วนะ ส่งเอาพักก่อน อัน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 ดอกมันก็เอาพี่น้องอุ้ยจะแม่นแม่สิได้ก็บ่บ่เคยเว้าอังกะอัง โลกมันก็กินเด้อพี่น้องเด้อ กินกับแจ่ว ผักอันนี้กะ โอ้ แต่ว่าสิบ่ได้เอาเบิดดอกพี่น้องเอ้ย เอาไว้กินได้มื้อบ้านเฮาบ่ได้ไปเด้ ดอกมันก็แซ่บ เขาว่า ยิ่งแก่ยิ่งแซ่บพี่น้องเนาะ อืม สิว่าว่า เออมันแก่บ่แซ่บยิ่งแก่ยิ่งแซ่บมันมันพี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่จักแนวกินเด้อพี่น้องเด็กข่อยสิพาพี่น้องกินเด้อนี่เด้อ แซ่บ โลก <laughs> เอิ้น ผักอีหีนพี่น้องอู้ ลองกินเบิ่งเด้อ ข่อยกินมาเทื่อนึงได้แซ่บเด้ นี่ แต่ว่าข่อยเอานี่ก็โอ้ยเขาว่าเอามาหยังมันแก่ แก่ได้ยิ่งมัน อืม แซ่บไปเมิดนับแต่ผักแต่หญ้า เพราะว่าอย่างแม่สิไลมากพี่น้อง มากกินผัก พอได้เอาไว้กินได้มึงอันนี้ แม่นสิกินบาทเดียว บาทบ่ได้ไปผักอันนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ดอกมันก็เอา กินกับจุกับแจว พอแต่ว่ากินผักกินหญ้านี่แหละคนเฮา มันจังมีวิตามิน เฮ้ย แม่นอยู่บ่พี่น้อง แต่ว่าข่อยว่าแม่นนะพี่น้องเอ้ย ผักก็สะอาดอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยู่พูนกลางทุ่งพุ่นพี่น้องข่อยไปเอา บ่แม่นว่าสิเอาน้ำไกลๆเด้ ข่อยก็เลยใส่กระตามา ต้องล้างหลายๆน้ำ อีกน้ำลง นางนี่เด้ ชวนเก้งหอยกับเป็นตาซุ่งเสพเนาะ เพิ่นใส่ปลาแดกแล้วก็ใส่สุ่มมะขามหัวจิงไข่ดูเด้พี่น้องเอ้ย ขอกะสิปรุงก่อนบัดนี้มันสุกแล้วก็สิต้มผัก ส่วนบ่าวคำพ้องกับเพิ่นยังนอนกินข้าวก่อนดู กินข้าวก่อน เพิ่นชวนพ่อเพิ่นก็นอนกินสิลวกผักขาดพี่น้องเอ้ย หลังจากหอยสุกแล้ว เพราะว่าของมักแม่สิไล่ได้ผักขาดได้ มันสิออกสีหึดๆหน่อยหนึ่งมีวิตามิน แต่ผู้ลางคนจะว่าบ่เคยกิน สิใส่ปลาแดกเด้อลวกผักคาดมันจังสิแซ่บ โอ้ยชุบไปความเลยให้อยากกินข้าวนี่ไร เดี๋ยวพอก็สิใส่ไปนัวลงไป เพิ่มความนัว มันจะสิอร่อย คือเป็นนัวปลาแดกคือเก่านั่นแหละพี่น้องขาดบ่ได้คือว่าหม้อกระทะพี่น้องเอ้ย ถ้าสิลวกบ่มีหม้อกระทะก็ลวกบ่ได้เนาะ อืม น้ำเดือดเด้อพี่น้องเดือดเดียว นี่สิได้ก็สิเอาผักสิเอาผักลงไปโลดพี่น้องเอ้ย จวด เนี่ยนี่มีแต่กินผักเลยพี่น้อง ปลอดสารพิษ มันจัง สุขภาพเฮาแข็งแรงกินผักกินหญ้า ผักกันกระโดกไปจิไปจิพี่น้องเอ้ย อันนี้สิกินกับตำหุ่งกินกับแจ่วก็ได้อันนี้ ได้ไปหมด นี่ นี่พี่น้อง มันจะสุกเด้อพี่น้องขอกระสิปรุงก่อนหาเห็นบ่น้ำเหลืองๆมันสิออก คือบาดน้ำหึ้นมันออกพี่น้อง เนี่ยนะ มื้อนี้นะสิมีแม่ของพ่อสิได้เพิ่นมากินข้าวน้ำเด้อพี่น้องเด้อ คือว่าย่าของแม่สิได้เองกับหลาน มากินข้าวน้ำร่วมน้ำมื้อนี้น่ะนะ ปรุงก่อนปรุงก่อน โอ้ขอยก็สิได้หา ผ่าห้องแล้ว อืมปรุง อืม จี้มาพริกเอามาพริก สิจี้มาพริกตั้งกินกับ ไม่จิ้ม บ่มีไม่จิ้มก็กินบ่ได้ จี้มาพริกตำแจ่วก่อนพี่น้องขาดมาพริกบ่ได้เด้อ พอสิได้เพิ่นขาดมาพริกบ่ได้ต้องตำแจ่ว คือกันกับลูกชายเพิ่นพี่น้องบ่าวสิวิไล เป็นคนกินเผ็ดพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยอยู่ไสเคยกินเผ็ดบ่พี่น้อง แต่พ่อบ่าวสิวิไลกินเผ็ด แข็งแห้งพี่น้องเอ้ยได้กินเผ็ดกินเค็มนั่นน่ะ สังเกตดูเด็กน้อยบ่ได้กินเผ็ดกินเค็มมันสิบ่แข็งแห้ง เอามาจิ้มมาจิ้มหอย โอ้แจ่ว เป็นตาส่งแซ่บกินกับหนึ่งผัก หนึ่งผักหนึ่งผักพี่น้องโอ้ยเนาะแม่สิได้ก็เว้าอังอีแล้ว ใส่ปลาแดกน้ำ บีบมะนาวใส่ หอมห้วยฮี หอมอร่อยดีดี อ่าตัวปลาแดกปรุงเด้อพี่น้องเด้อ มะนาวเด้
เท้านี่
บีบใส่โรด
จะได้บ่
เออ บีบแห้งๆ เป็นมากคำพองกับสุดอยู่
น้ำมือน้ำมือ
น้ำมันออก ไปลุงกินข้าวนี่ละ
มาเด้อป้าลูกกินข้าว มาเด้อป้าลูกกินข้าว
อันนี้พี่น้องกินข้าวกันต้มหอย อืมข้าวข้านแซ่บ
แซ่บ ขึ้น
โอ้ ของเป็นยา
ขึ้นนั่น
อืม อืมของหมักข้ากับทุกหญิง อืม เอออืม
พากันกินพากันบ้าย
อืม
เดี๋ยวว่าจังสั้น กิน
อืม ผู้นั่งก็มี โอ้ยเนาะนอนก็มี จะได้กินข้าวน้ำทำปลาได้เรียบร้อยได้พ่อแม่พี่น้องแม่สิได้กาขอขอบคุณหลายๆเนาะที่ติดตามรับชมแม่สิได้ว่าว่าสิอยู่ฝั่งลาวหรืออยู่ฝั่งไทยว่าอยู่ต่างประเทศ แม่สิได้กาขอขอบคุณหลายๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่สิได้ในเด้อพี่น้อง พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะพี่น้องคลิปนี้ก็พอสำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ